สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Car Raver นะครับ วันนี้เราอยู่กันกับนี่อีกเลยครับ นี่คือ jaecoo หก ev นะครับ ซึ่งเป็นรถยนต์ไฟฟ้า เอส ยู วี Style Boxy ซึ่งในคลิปก่อนเนี่ยเราเคยไปทดลองขับกันแล้วที่จังหวัดนครนายกนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปเนี่ยก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปของเราก่อนได้นะครับ ซึ่งในคลิปนั้นนะครับ เรานำรถยนต์ไฟฟ้าคันนี้ไปทดลองขับกันในสนามออฟโรดซึ่งเป็นออฟโรดจริงๆนะครับ ซึ่งก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลย ในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งอีเวนต์นะครับที่เราจะนำเจ้า jaecoo หก ev คันนี้ไปขับกันเล็กน้อยบนเส้นทาง on road เนื่องจากว่าทาง omoda and jaecoo เนี่ยครับได้จัดกิจกรรมพาสื่อมวลชนเนี่ยนะครับไปเยี่ยมชมโรงงานอะไหล่รวมไปถึงโชว์รูมของ omoda and jaecoo ตรงนี้ด้วยนะครับ ซึ่งโชว์รูมแห่งนี้นะครับก็จะเป็นโชว์รูมที่เป็น สาม เอส นะครับของ omoda and jaecoo ก็คือมีทั้งการขายการบริการหลังการขายด้วยนะครับสำหรับ jaecoo หก ev เนี่ยนะครับคันที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะครับทาง omoda and jaecoo เนี่ยก็ให้ข้อมูลมาแล้วว่าตัวรถเนี่ยเดินทางมาถึงประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คาดว่าการส่งมอบให้กับลูกค้าเนี่ยน่าจะส่งมอบได้ในช่วงเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้นะครับ ซึ่งก็อีกประมาณไม่กี่สัปดาห์ที่จะถึงนี้นะครับสำหรับรุ่นที่เรานำไปทดสอบเนี่ยก็คันนี้ก็จะเป็นรุ่นที่เป็น All Wheel Drive นะครับ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า แรงม้าแรงบิดเนี่ยสามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตร แบตเตอรี่ความจุที่ หกสิบเก้าจุดเจ็ดเจ็ด กิโลวัตต์ชั่วโมง วิ่งได้ไกลเนี่ยประมาณ สี่ร้อยสิบแปด กิโลเมตร ต่อการชาร์จไฟเต็มหนึ่งครั้งนะครับ ซึ่งในกิจกรรมครั้งนี้นะครับ เราจะได้ทดลองขับ jaecoo หก คันนี้บนถนนที่เป็น on road ซึ่งเป็นถนนการใช้งานในเมืองแล้วก็เส้นทางที่ใช้ความเร็วสูงได้ เดี๋ยวเราจะได้ทดลองขับไปที่บางเสาธงนะครับ ซึ่งเป็นคลังอะไหล่ของ ดี เอช แอล ก็เดี๋ยวการขับเนี่ยจะเป็นยังไง เดี๋ยวเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งแล้วกัน ในเรื่องของโชว์รูมของ jaecoo นะครับ ตอนนี้ทางผู้บริหารของ omoda and jaecoo เนี่ยให้ข้อมูลมาว่าเขาก็พยายามที่จะขยายโชว์รูมเนี่ยให้ได้ครอบคลุมทั่วประเทศนะครับ รวมไปถึงบริการหลังการขายเนี่ยในเรื่องของอะไหล่เนี่ยทาง omoda เนี่ยให้ความมั่นใจว่าถ้าสั่งจากในกรุงเทพมหานครนะหรือว่าเขตรอบนอกปริมณฑลเนี่ยอะไหล่เนี่ยส่งถึงภายในหนึ่งวัน แล้วก็ต่างจังหวัดเนี่ยก็ประมาณไม่เกินสามวันครับอ่ะประมาณนี้เลยครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเราก็เตรียมตัวเดี๋ยวเขาจะพาดู Experience Center ซึ่งตรงนี้ก็จะมี Experience Center ของ omoda and jaecoo ด้วย แล้วก็เราเนี่ยจะต้องขับรถ jaecoo หก ev คันนี้ไปที่คลังอะไหล่ของ ดี เอช แอล ซึ่งการขับระหว่างทางจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกันครับอตอนนี้เราออกมาจาก ศูนย์หรือว่าโชว์รูมของทาง omoda and jaecoo แล้วนะครับ หลังจากที่เมื่อกี้ผมพาเดินดูโชว์รูมแล้วก็ Center Experience ของเขาไปแล้วนะครับ ซึ่งทาง omoda and jaecoo เนี่ยเขาก็ได้เผยข้อมูลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแผนการดำเนินงานในปีนี้แล้วก็ปีต่อๆไป ซึ่งก็จะมีการขยายโชว์รูมเนี่ย ให้ได้มากขึ้นอย่างต่อเนื่อง รวมไปถึงให้ความมั่นใจในด้านของ part ชิ้นส่วนต่างๆ ที่จะเข้ามา support ในส่วนของเรื่องของบริการหลังการขายนะครับ ซึ่งเนี่ยตอนนี้แหละเรากำลังจะขับรถ jaecoo หก ev คันนี้ไปที่คลังอะไหล่ที่ทาง omoda and jaecoo เนี่ยเป็น partner กับ ดี เอช แอล ซึ่งเขาจะใช้คลังของ ดี เอช แอล เนี่ยเพื่อสต็อกอะไหล่ เนื่องจากว่า ดี เอช แอล เนี่ยเขาก็มีระบบจัดการ เรื่องสต็อกของเขาเนี่ยค่อนข้างดี เรารู้อยู่แล้วว่า ดี เอช แอล เนี่ยเป็นโลจิสติกเนี่ยอันดับต้นๆของโลก มีทั้งระบบการขนส่งของตัวเอง การจัดการสต็อกเนี่ย ที่แม่นยำ ซึ่ง omoda and jaecoo เนี่ยก็เข้ามาใช้ความแม่นยำในส่วนนี้ของ ดี เอช แอล เพื่อสต็อกอะไหล่ของตนเอง โดยทาง omoda and jaecoo เนี่ยให้ข้อมูลกับผมว่าถ้าเป็นการสั่งอะไหล่ภายในกรุงเทพเนี่ยถ้ามีอะไหล่อยู่คงคลังนะครับ ก็คือสามารถส่งได้เลยในวันไม่เกิน หนึ่ง วัน ขณะที่ต่างจังหวัดเนี่ยก็จะใช้เวลาไม่เกิน สาม วันนะครับ ซึ่งก่อนที่เราจะออกมาเนี่ยเขาก็จะให้ผู้บริหารทาง ดี เอช แอล เนี่ยเข้ามาบรรยายนิดนึงว่าการจัดการอะไหล่ของ omoda and jaecoo เนี่ยเขาจะทำยังไง โดยเขาจะใช้เทคโนโลยีที่เป็น เอ ไอ เข้ามาช่วยเหลือในการสต็อกอะไหล่ ซึ่งดูจากพฤติกรรมการเบิกการจ่ายอะไรต่างๆเนี่ย ชิ้นส่วนไหนมีการเบิกจ่ายบ่อย เขาก็จะแจ้งเตือนให้ทางลูกค้าหรือว่า omoda and jaecoo เนี่ย มีการสต็อกอะไหล่เพิ่มมากขึ้นเพื่อรองรับลูกค้าหากเกิดเหตุที่ต้องมีการเบิกอะไหล่เพิ่มเติม ก็เดี๋ยวส่วนนั้นเดี๋ยวผมพาไปดูอีกทีนึงแล้วกัน แต่ตอนนี้เดี๋ยวเรามาพูดถึงในเรื่องของ jaecoo หก ev คันนี้กันอีกรอบ ในรอบที่แล้วเนี่ยเราไปที่จังหวัดนครนายกกัน ตอนนั้นน่ะเราไปขับเส้นทางที่มันไม่ใช่แบบนี้นะอ่าเป็นเส้นทางออฟโรด อ๋อผมลืมบอกไปวันนี้ เราเดินทางกันสองคนนะครับ ก็คือพี่ก๊อฟจากช่อง ซี จี Go อ่า ซี ซี Go หรือว่า ซี จี Go
ซี จี Go ครับ
ซี จี Go อ่านี่ใครเป็นแฟนคลับพี่ก๊อฟ ซี จี Go เนี่ยเดี๋ยวก็ตามไปดูได้มาด้วยกัน เดี๋ยวขากลับเดี๋ยวพี่ก๊อฟจะเป็นคนขับคันนี้กลับมาจากเขาเรียกว่าบางเสาบางเสาธงนะที่เรากำลังจะไปเนี่ย อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงว่า jaecoo หก ev คันนี้ การใช้งานบนถนนจริง บนถนนที่เป็นไม่ใช่ออฟโรดนะ เพราะว่าหลายคนน่ะซื้อคันนี้เขาก็ไม่ได้คิดว่าเขาจะไปวิ่งบนทางออฟโรดหรอก ผมเชื่อว่าหลายคนที่ชอบรถไฟฟ้าคันนี้ ก็เอามาใช้งานในเมืองนี่แหละ เพราะว่าด้วยความสวยงามของตัวถังเขานะ เป็น boxy boxy ซึ่งน่าจะเป็นดีไซน์ที่ชาวไทยเนี่ยชอบเป็นส่วนใหญ่อยู่แล้ว เพราะว่าไม่ค่อยมีใครทำตลาดนะครับ รถยนต์แบบนี้ แล้วก็วันนี้เนี่ยถ้าคุณเห็นนะเนี่ยคือฝนตกตั้งแต่เช้าแล้วเราจะได้รู้ถึงสมรรถนะของรถจริงๆว่าไอ้ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อของ jaecoo หก ev เนี่ยที่ผมอวยนะอวยหนาตอนที่ไปขับออฟโรดเนี่ยพอมาเป็นถนนลาดยางหรือว่าเป็น city road เนี่ยจะเป็นยังไง ตอนนี้ผมใช้โหมดการขับขี่เนี่ยในโหมดปกตินะครับหรือว่า normal mode ซึ่งตัวรถเนี่ยเขาก็เป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้ออยู่แล้ว แล้วก็ถนนเปียกเนี่ยเราก็มีความมั่นใจในระดับหนึ่งแหละว่าเอ้ย traction ของรถเนี่ยน่าจะทำได้เพราะว่าเราเห็นการดึง traction ของรถตั้งแต่นครนายกแล้วแหละว่ามีการดึงตึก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 อะไรประมาณนั้นที่ผมอธิบายไปในคลิปก่อน อย่างที่บอกไปคล้ายๆ Subaru แต่วันนี้เราจะมาดูว่าในเรื่องของช่วงล่างอัตราเร่งของรถ แล้วก็ความนุ่มนวลในการขับขี่ของรถเนี่ยจะเป็นยังไง ระยะทางจากเนี่ยประมาณ สามสิบ กิโลเมตร เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งแล้วกัน ก็ระหว่างนี้เดี๋ยวอาจจะมีการพูดคุยกับพี่ก๊อฟไปด้วยแล้วกันว่าแชร์ประสบการณ์กันนะว่าหลังจากที่ลองขับกันไปแล้วเนี่ยพอมาวิ่งบนถนนจริงเนี่ยเป็นยังไง ตัวที่เรามาทดลองขับกันเนี่ยก็คือมีรุ่นเดียวนะตอนนี้ที่เขามาให้ทดลองให้สื่อทดลองขับเนี่ยก็คือรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงการขับขี่บนถนนจริง แล้วก็แบตเตอรี่ของเขาเนี่ยประมาณ หกสิบ กว่ากิโลวัตต์ชั่วโมง ซึ่งวิ่งได้เนี่ยระยะทางประมาณ สี่ร้อย กว่ากิโลเมตร สี่ร้อยสิบแปด กิโลเมตร ต่อการชาร์จไฟเต็มหนึ่งครั้ง เดี๋ยวค่า consumption เนี่ย อาจจะไปดูช่องของพี่ก๊อฟซีโจเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน วัดค่า consumption นะครับในส่วนนั้นเนี่ยเดี๋ยวไปดูช่องพี่เขาได้ ตอนนี้เนื่องจากว่ารถติดนะครับก็คือเราทำความเร็วไม่ค่อยได้ ตอนนี้ค่าเฉลี่ยความเร็วอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ สิ่งที่สัมผัสได้ที่ผมขึ้นมาขับตอนนี้ก็คืออย่างแรกเลยคือความนุ่มนวล ถือว่าช่วงล่างทำได้ค่อนข้างดีเลย แล้วก็ความเงียบ ความเงียบของรถเนี่ยเนี่ยที่ผมขับอยู่ตอนนี้แทบไม่ได้ยินเสียงรถคันข้างๆเลย ถือว่าทำได้ดี แต่เดี๋ยวเราดูความเร็วในระดับหนึ่งก่อนแล้วกันว่าด้วยกระจกของเขาอ่ะค่อนข้างชันนะครับพี่ก๊อฟนะ กระจกเนี่ยด้านหน้าค่อนข้างชันเราเรามาดูว่ามันจะแบบมีเสียงกระพือจากกระจกหน้าหรือเปล่า โหมดการขับขี่เนี่ยตัวนี้เขาให้มา เก้า โหมดนะ ซึ่งเฉพาะในรุ่น All Wheel Drive ซึ่งก็จะมีพวกโหมด Off Road มาเพิ่มมาให้ ส่วนรุ่นที่เป็นขับเคลื่อนสองล้อหลังเนี่ยเขาก็จะให้มีประมาณ สี่ โหมด อ่า Eco Normal Sport ประมาณนั้น แต่บนถนนจริงเนี่ยเราก็คงใช้แบบโหมด normal sport ไปนั่นแหละ ยังไม่มีช่วงที่ทำความเร็วได้นะครับทุกคนตอนนี้เราแบบต้องตามรถคันหน้าไปเรื่อยอ่ะไหนๆก็ต้องตามรถคันหน้าแล้วผมขอใช้แบบ Adaptive Cruise Control หน่อยแล้วกัน อันนี้เป็น Air นะ เดี๋ยวเรามาดูว่า Adaptive Cruise Control เนี่ยเขาเปิดตรงไหนนะครับ ต้องตบลงหรือเปล่าสองครั้งนะครับ
อ๋อใช่
อ่ะตอนนี้ Adaptive Cruise Control เนี่ยก็เหมือนกับ Tesla นะครับ ก็คือ ตบลงสองครั้ง พอเราเข้าสู่โหมด Adaptive Cruise Control เนี่ยนะครับ Dial ทางด้านซ้ายเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนจาก volume ก่อนหน้านี้เขาจะไว้ควบคุมเรื่องระบบปรับอากาศนะครับ พอเราเปิดระบบ Adaptive Cruise Control ขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนมาเป็นตัวไว้ควบคุมความเร็วของรถเนี่ยตอนนี้ผมตั้งไว้สักประมาณ หนึ่งร้อย เอาจริงมันมันไม่ถึง หนึ่งร้อย หรอก แปดสิบ แปดสิบห้า แล้วกัน ถือว่านุ่มนวลนะครับ เรื่องของระบบ Adaptive Cruise Control การชูดคันเร่งของรถ แล้วก็การชะลอเนี่ยถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับ ถ้า feel ที่ผมนึกถึงตอนนี้นะครับ ก็คือใกล้เคียงกับ Kia อี วี ไฟว์ Kia อี วี ไฟว์ นี่ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีมากๆในเรื่องของ Adaptive Cruise Control อ่ะอันนี้เราตามคันหน้าไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ผมตั้งไว้ที่ แปดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ความเร็วจริงเนี่ยมันทำได้แค่ไม่เกิน ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวลองดูว่าถ้ามันมีรถคันหน้าเนี่ยที่พยายามแทรกเข้ามาเนี่ยตัวรถจะมีปฏิกิริยายังไงเนี่ยพอเราเปิด Adaptive Cruise Control เข้ามาเนี่ย Lane Keeping เนี่ยเขาจะทำงานอัตโนมัติเลย ก็คือมีระบบควบคุมรถให้อยู่ในเลนอัตโนมัติเนี่ยแต่ปล่อยได้ไม่นานนะ คือไม่ใช่ Tesla นะครับ คือไม่ใช่ระบบ Autopilot หรือว่า Full Self Driving ของ Tesla นะครับ อันนี้คือปล่อยได้นานหน่อย แต่เนี้ยคือปล่อยได้ประมาณ หนึ่ง นาทีเขาก็จะเริ่มเตือนแล้ว ถือว่าเนียนมากนะ ถือว่าเนียนมากๆเลย การชูดคันเร่งแล้วว่าการชะลอ เราอยู่ระยะห่างจากรถคันหน้าเนี่ยหนึ่งระยะที่หนึ่งนะครับ จริงๆอ่ะตัวรถเนี่ยสามารถปรับระดับได้สูงสุดถึง ห้า ระดับนะครับ นี่เห็นไหมพอพอรถบรรทุกข้างหน้าเขาฉีกออกไป ตัวรถก็ไม่ได้ชูดไปซะทีเดียว หลายคนนะที่เคยเห็นผมรีวิวอ่ะรถยนต์ไฟฟ้าก่อนหน้านี้ที่เป็นเรื่องของ Adaptive Cruise Control อ่ะพอรถคันหน้าฉีกออกไปอ่ะคือเขาก็ชูดแบบเต็มเหนียวเลยนะ แต่คันนี้ไม่ใช่ คันนี้ผมให้ความรู้สึกอ่ะใกล้เคียงกับเกียร์ อี วี ไฟว์ คือพอรถคันหน้าฉีกออกไปอ่ะเขาจะค่อยๆเติม คือจะไม่ชูดแบบแรงนะครับ เนี่ยพอรถคันหน้าเข้ามาปุ๊บเนี่ยเขาก็จะ ค่อยๆชะลอแล้วก็ค่อยๆเคลื่อนตัวรถเนี่ยเข้าไปในระยะที่เราตั้งไว้ จะไม่ได้แบบว่าถึงระยะปุ๊บแล้วใช้เบรก อันนี้ไม่ใช่อย่างนั้นเลย แต่รถยนต์ไฟฟ้าจีนหลายค่ายอ่ะ อันนี้ต้องบอกตามตรงว่าบางบางรุ่นเนี่ยคือเราตั้งไว้ในระดับหนึ่งหรือระดับสองเนี่ย ก็วิ่งมาในความเร็วระดับหนึ่งแต่พอถึงระยะปุ๊บเขาจะใช้เบรก ซึ่งนั่นน่ะมันทำให้เราเนี่ยมีอาการหัวทิ่มได้ แต่รถคันนี้ไม่ใช่อย่างนั้น แล้วก็ระบบรักษารถให้อยู่ในเลนเนี่ยถือว่าทำได้ค่อนข้างดีเลย กลางเลนนะครับโอเค ประมาณนี้เลย ในเรื่องของ Adaptive Cruise Control เราอาจจะไม่ได้ลงลึกมาก อันนี้ทำให้ดูว่าความนุ่มนวล การจับรถคันหน้า แล้วก็การเบรกการชูดของรถเนี่ยเป็นยังไง ก็ประมาณนี้เลยเดี๋ยว ถ้ามันแบบตามไปเรื่อยๆแบบนี้เราก็จะไม่ถึงสักทีนะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปขับเองนะครับวันนี้ไป อ่ะ การออกจากระบบเนี่ยเราก็ตบลงทีนึงก็ได้หรือว่าแตะเบรกหรือว่าแบบเหยียบคันเร่งนิดนึงก็ได้ครับ ประมาณนี้เลยไปแล้วครับขออนุญาตแซงนะครับเดี๋ยวเราจะไม่ถึงสักทีนะครับแต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่าการออกแบบน้ำหนักของคันเร่งเนี่ย Omoda ไม่ว่าจะเป็น omoda ซี ไฟว์ หรือว่า jaecoo หก ev เนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับ คือมันไม่ได้เบาหวิวเกินไปอะรถยนต์บางรุ่นเนี่ยโดยเฉพาะรถยนต์ในยุคปัจจุบันเนี่ย คือทำคันเร่งออกมาเบามากบางทีขับรถไกลๆผมต้องเกร็งข้อเท้าไว้แล้วมันทำให้เรารู้สึกเกร็งแล้วมันเหนื่อยแต่เนี่ยน้ำหนักค่อนข้างดี feel ที่ผมรู้สึกตอนนี้ก็คือในเรื่องของคันเร่งของ Mazda นะใกล้เคียงกันคือน้ำหนักคันเร่งเนี่ยถือว่าดีมากๆเนี่ยเราสามารถวางเท้าที่คันเร่งได้เลยแบบแบบไม่ต้องเกร็งนะครับ แต่อีกจุดหนึ่งนะครับที่ผมเพิ่งรู้มานะครับว่าคันนี้นะครับคือเขาไม่ให้ Apple CarPlay แบบไร้สายมานะครับทุกคนอันนี้เพิ่งรู้พร้อมกับพี่ก๊อฟ เมื่อกี้เลย
เราต้องเสียบ ยู เอส บี เอด้วยนะ
ต้องเสียบยู เอส บี ไม่ใช่ ยู เอส บี Type C ด้วยนะเป็นต้องเป็น ยู เอส บี เอ เท่านั้นแล้วผมแปลกใจมากเลยคือ omoda ซี ไฟว์ อ่ะซึ่งเป็น จริงๆอ่ะตัวนั้นอ่ะเป็นแพลตฟอร์มที่เป็น ไอ ซี อี มาก่อนด้วยซ้ำนะแต่เขาได้ Apple CarPlay กับ Android Auto ที่เป็นไร้สายแต่คันนี้เป็นแพลตฟอร์ม อี วี มาแล้วอ่ะแต่ยังต้องเสียบสายอยู่ผมก็เลยแบบเอ๊ะแปลกใจนิดนึงก็ดูแล้วเราน่าจะไม่ได้ทำเรื่องของความเร็วนะครับเอางี้เรามาพูดถึงเรื่องของเอ่อความรู้สึกดีกว่าภายในของรถเนี่ยเราอาจจะไม่ได้พูดถึงมากนะเราพูดถึงกันไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมพาดูภายในโดยรวมเรื่องวัสดุอะไรต่างๆเนี่ยก็เราก็ดูกันไปแล้วส่วนวันนี้เรามาพูดถึงความรู้สึกในการขับขี่บนถนนลาดยางกันดีกว่าถ้าคนที่จะซื้อรถยนต์ไฟฟ้าคันนี้มาขับไปใช้งานในชีวิตประจำวันเนี่ยเหมาะไหม ผมว่าเหมาะนะเพราะว่าช่วงล่างของเขาเนี่ย แม้ว่าจะถูกดีไซน์มาเป็นออฟโรดหน่อยๆมันไม่ใช่หน่อยๆหรอกมัน <laughs> ดีไซน์มันคือออฟโรดจริงๆเลยแหละแต่ หลังจากที่ขับออกมาเนี่ย ช่วงล่างก็ถือว่าทำได้นุ่มนวลนะครับการเก็บรอยต่อของถนนแล้วก็ รายละเอียดของถนนเนี่ยเรารู้สึกได้นิดนึงแหละว่าแบบอ่ามันมีคลื่นถนนแต่มันก็ไม่ได้แบบทำให้เรารู้สึกว่าหงุดหงิดขนาดนั้นน่ะในเรื่องของช่วงล่างความแข็งผมว่ามันไม่ได้แข็งมันเป็นความ firm แน่นหนึบมากกว่าการเปลี่ยนเลนอะไรเงี้ยมันรู้สึกได้เลยว่ารถเนี่ยไม่มีการโยนในส่วนของช่วงล่างนี้ต้องชมว่า Omoda ไม่ว่าจะเป็น omoda ซี ไฟว์ หรือว่า jaecoo หก ev เนี่ยถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวแตกต่างจากแบรนด์จีนหลายๆแบรนด์นะที่แบบว่าพอเข้ามาเปิดตัวในไทยเนี่ยค่อนข้างให้ช่วงล่างที่นุ่มซึ่งมันไม่จบไงมันไปจบที่ร้านโช้คแทนนะเออมันไปจบที่ร้านโช้คแทนแต่คันนี้ผมว่าในเรื่องของช่วงล่างเนี่ยคือมั่นใจได้ในความเร็วสูงอ่ะอันนี้มันมีช่วงที่แบบรถโล่งๆนิดนึงนะผมจะลองชูดดูเนี่ยในโหมด normal นะครับตอนนี้อัตราเร่งถือว่าดีมากๆสองร้อยเจ็ดสิบเก้าแรงม้า อ่าแรงบิดเนี่ยสามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตร คือทำได้ดี พี่ก๊อฟบอกว่าโอ้โหตกใจมากที่บอกว่าตอนไปขับออฟโรดพี่ก๊อฟบอกว่าไม่เคยขับออฟโรดมาก่อน แต่เป็นออฟโรดที่ขับง่ายมาก แม้ว่าแบบไม่ได้ใส่ยาง เค โอ ทู ก็ตาม คือใส่ยางติดรถมาเลยอ่ะ แล้วทางแบบโคลนจ๋าเลยอ่ะ ถ้าใครที่ดูคลิปก่อนของเราอ่ะ รถเนี่ยก็ไปได้แบบสบายๆ เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนเป็นโหมดสปอร์ตดูดีกว่าว่าเป็นยังไง เนี่ยอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบนะของเขาเนี่ย เห็นไหมพอเปลี่ยนโหมดสปอร์ต พอเป็นโหมดสปอร์ตปุ๊บอ่ามีเสียง exhaust นะครับ <laughs> มีเสียง exhaust เบาๆนะ เป็นเสียงจำลองให้คนขับได้ยินว่า อ๋อ เหมือนเล่นเกมอะครับ เหมือนเราเปลี่ยนโหมดในเกมอะครับ แล้วก็มีเสียงแต่ละโหมดให้เราได้ยิน ก็อีกประมาณ สิบ กิโลเมตรนะครับ เราก็จะถึงคลังอะไหล่ ดี เอช แอล ซึ่งเป็น partner ของ omoda and jaecoo นะครับ อาการลมตีกระจกบังลมหน้าเนี่ยก็ยังไม่เห็นในความเร็วที่ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับทุกคน โอ้ การโดดขึ้นคอสะพานลงคอสะพานนี้ก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับ คือไม่มีการกระเด้งกระดอนนะครับเรียกได้ว่ามันเป็นความหนึบดีกว่า ไม่ได้นุ่มมาก แต่มันจะมาเซตถูกเซตช่วงล่างมาเป็นความแบบแน่นหนึบมากกว่าสำหรับช่วงล่างของ jaecoo หก ev คันนี้ครับ อ่านี่แหละครับ เราได้ขับได้ไกลขึ้นนะครับ ตอนแรกแบบประมาณ สิบ กว่ากิโล ตอนนี้เหมือนว่าระยะทางของเราจะเพิ่มขึ้นนะครับ <laughs> ต้องโทษพี่ก๊อฟนะครับ ต้องโทษพี่ก๊อฟนะครับ ผมไม่เกี่ยวนะครับ ผมขับนะครับ
Google ครับ Google ผมก็ดูอยู่
โอเค เราเจอสะพานกลับรถแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นการพูดคุยกันแล้วกันแบบอาอาจจะไม่ได้สเปคจ๋า เพราะว่าเราอะเรื่องสเปคอะเราพูดกันไปแล้ว อันนี้เรามาคุยกันแบบจอยๆแล้วกันแบบว่า ในเรื่องของการขับ feel ในการขับต่างๆนะ แต่ผมว่าความรู้สึกของแป้นเบรกเนี่ยมันเบาไปนิดนึง คันเร่งอะทำมาดีแล้ว คันเร่งอะถือว่าทำมาดีแล้ว แต่ผมอะตอนนี้เริ่มรู้สึกแล้วในเรื่องของแป้นเบรกอะรู้สึกว่ามันเบานิดนึง ตอนนี้แบตเตอรี่ของเรานะครับเหลืออยู่ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ วิ่งได้ สองร้อยห้าสิบสี่ กิโลเมตร ตามมาตรวัดที่เขาบอกอยู่นะครับ ตรงนี้ถ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย กว่า เอ็น อี ดี ซี แต่ถ้าวิ่งจริงเนี่ยเรายังไม่ทราบว่าวิ่งจริงอะได้เท่าไหร่ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสได้ทดสอบ route ยาวๆเนี่ยเดี๋ยวจะมาเล่ากันอีกทีหนึ่งแล้วกัน แต่ถ้าใครอยากได้เจาะลึกนะครับเนี่ยตามไปได้เลย ซี จี Go นะครับช่องอะไรนะ ช่องแบกปูนนะครับ
ช่องแบกปูน
ช่อง <laughs> ช่องแบกปูนนะครับ ผมชอบเรียกพี่เขานะครับ ช่องแบกปูนนะครับ
ใครก็เรียกเลยช่องแบกปูนนะครับ
อ่า เขาจะแบบแบกปูนไปด้วยทุกที่นะครับ ก็ในเรื่องของการทำตลาดนะครับ
นอน
ตอนนี้ทาง omoda and jaecoo เนี่ยเขาให้ข้อมูลมาแล้วว่าตัวรถเนี่ยทั้ง omoda ซี ไฟว์ อี วี แล้วก็ jaecoo หก ev เนี่ยรถเนี่ยเข้ามาถึงประเทศไทยเรียบร้อยแล้ว ก็เหลือในเรื่องขั้นตอนในเรื่องของภาษีอะไรต่างๆเนี่ยการนำเข้าของรถเนี่ยอีกนิดหน่อย ซึ่งรถยนต์ไฟฟ้าคันแรกทั้งสองรุ่นเนี่ยก็จะได้วิ่งบนถนนเมืองไทยเนี่ยประมาณเดือนตุลาคม ซึ่งก็อีกไม่กี่วันอีกประมาณหนึ่งสัปดาห์เท่านั้นเองเนี่ยถ้าเลยอีกก็โทษพี่ก๊อฟนะครับเอาจริงๆนะ
ไม่ถึงพอดีวันนี้
<laughs> ในเรื่องของราคาเนี่ยก็หลายคนอาจจะทราบไปแล้วแหละว่าราคาของ jaecoo หก ev เนี่ยเขาเปิดราคามาสองรุ่นย่อยด้วยกันก็คือรุ่นขับเคลื่อนสองล้อหลังเนี่ยก็ราคาดีนะ หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ส่วนรุ่นท็อปเนี่ย หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ประมาณนั้นประมาณนั้นราคาถ้าผมจำไม่ผิดนะจริงๆอ่ะวันนี้เราออกมาทั้งทริปเนี่ยเราออกมารถยนต์ด้วยกันสองรุ่นนะครับก็คือมีสื่อที่ได้ขับ เอ่อ Omoda ซี ไฟว์ ก็คือรถคันข้างหน้าของเรานะครับแล้วก็เราเนี่ย ได้ขับ jaecoo หก ev ก็จริงๆก็เป็นรุ่นที่เราอยากทดลองขับนั่นแหละเพราะว่ารอบที่แล้วอ่ะเรา ขับ ในเส้นทางออฟโรดไงคราวนี้เราได้ลองขับบน On-Road ดูแล้วว่าเป็นยังไง ต้องบอกว่าค่อนข้างประทับใจนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอัตราเร่ง แล้วก็เรื่องของช่วงล่างเนี่ยถือว่าทำได้ค่อนข้างดีเลย คือมีความหนึบแล้วก็ firm พอสมควรเลยทีเดียวคือไม่นุ่มย้วยครับไม่นุ่มย้วย อ่าอันนี้คือเราใกล้ถึงแล้วนะตอนนี้เราอยู่ที่นิคมอุตสาหกรรมบางพลีนะครับซึ่งก็จะเป็นที่ตั้งของคลังอะไหล่ของ ดี เอช แอล ซึ่งเป็น partner กันกับ Omoda and Jaecoo นะครับเห็นไหมทุกคนตอนนี้คือแบบว่าฝนตกตลอดทางเลยนะพายุเข้าแต่ก็ไม่ได้ทำให้ความมั่นใจในการขับขี่ของรถยนต์ไฟฟ้าคันนี้น้อยลงนะเพราะว่าเราเคยขับในทางออฟโรดมาแล้วเราค่อนข้างมั่นใจใน traction ของเขาเนี่ยตรงนี้ก็ถนนไม่ได้เรียบนะครับเนี่ยเป็นรอยปะถนนเนี่ยตลอดเส้นทางเลยอ่ามีการขึ้นคอสะพานนะครับ เนี่ยผมจะลองดูว่ามันลงไปยังไง เนี่ยคือมันก็ปึ๊กเดียวอยู่อ่ะมันอาจจะไม่ได้คอสะพานที่สูงมากแต่มันก็ทำให้เรารู้สึกได้ว่าเออช่วงล่างของเขาเนี่ยค่อนข้าง firm เลยทีเดียวคือมีความหนึบพอสมควรแต่ก็อย่างที่บอกครับว่า หลายคนน่ะก็ชอบสไตล์ของรถเนี่ยแตกต่างกันผมเนี่ยอาจจะชอบสไตล์ที่เป็นแบบนุ่มหนึบหน่อยแต่บางคนเนี่ยอาจจะชอบที่แบบเรียกว่าไงเดียคือนุ่มนวลแบบ นุ่มเลยเลยอ่ะมันก็จะแบบอ่านั่งสบายหน่อยสำหรับคนนั่งด้านหลังแต่ถ้าคันนี้ผมไม่แน่ใจว่านั่งด้านหลังเนี่ย มันจะมีความกระเด้งหรือเปล่าอันนี้ยังไม่แน่ใจเดี๋ยวถ้าขากลับเนี่ยผมอาจจะไปนั่งด้านหลังแล้วมาเล่าให้ฟังว่าเป็นยังไงเพราะว่าขากลับเนี่ยพี่กอฟอาจจะเป็นคนขับกลับส่วนตำแหน่งคนขับเนี่ยผมว่า มันเป็นรถที่ดีนั่นแหละ พูดไปก็จะหาว่าอวยเยอะอีกอ่ะเออพูดไปก็จะหาว่าอวยเยอะอีกอ่ะเออคลิปที่แล้วก็อวยไปแล้วคลิปนี้ยังมาอวยอีกแต่มันแบบ เออมันดีจริงๆอ่ะผมอยากให้มาลองขับจริงๆนะเพราะพูดกันตามจริงอ่ะก่อนไป test drive ครั้งแรกนะผมก็ไม่ได้แบบคาดหวังอะไรไว้เยอะหรอกเพราะว่ามันก็คือรถจีนแบรนด์นึงอะนะเราไม่ได้คาดหวังว่ามันจะดีเท่ากับรถในฝั่งของยุโรปหรือว่าญี่ปุ่นอะไรเองก็ตามนะครับแต่พอไปทดลองขับเนี่ยครั้งที่แล้วบนถนนที่เป็นออฟโรดเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีพอคราวนี้ผมได้ลองขับในถนนที่เป็น on-road แล้วก็เป็นถนนที่เปียกลื่นแบบนี้แม้ว่าจะไม่ได้ใช้ความเร็วสูงก็ตามเนื่องจากว่าการจราจรเนี่ยค่อนข้างคับคั่งนะครับแต่ก็พอทำให้เรารู้ว่าเนี่ยช่วงล่างของรถเนี่ยเป็นยังไงอัตราเร่งของรถเนี่ยเป็นยังไงแล้วก็การเก็บเสียงต่างๆของรถเนี่ยเป็นยังไง ก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดี ส่วนตัวผมเองเนี่ยถือว่าสอบผ่าน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะที่ผมค่อนข้างชอบในรถยนต์ไฟฟ้าคันนี้เวลาขับ on road ใน City Road นะครับ คือ position ในการขับของเขาเนี่ยคือค่อนข้างสูง มันทำให้เราเนี่ยมีทัศนวิสัยในการขับขี่ที่ค่อนข้างดีนะครับ เนี่ยเราเห็นข้างหน้าเนี่ยเราเห็นไปไกลเลยนะครับ ถ้าถ้าข้างหน้าไม่ใช่รถแบบกระบะหรือว่า Fortuner เนี่ยถ้าเป็นรถเก๋งธรรมดาหรือว่าเป็น Neta V เนี่ยคือมุมมองของเราเนี่ยสามารถมองข้ามทะลุหลังคาของรถไปเห็นข้างหน้าเลยนะครับ ด้วยความกระทัดรัดของรถอะคือขนาดตัวถังไม่ได้ยาวมาก แล้วก็ position ในการขับเนี่ยที่สูงเนี่ยมันทำให้เราขับได้ง่ายขึ้น สามารถประเมินสถานการณ์ข้างหน้าว่าเนี่ยอ่ะเราควรจะใช้เลนไหน เพื่อหลีกเลี่ยงการจราจรติดขัดนั่นเองครับ นอกจากจะใช้งานในเส้นทางออฟโรดได้ดีเนี่ยในเส้นทางที่เป็น city road เนี่ยก็ถือว่าตอบโจทย์ค่อนข้างมากเลยทีเดียวครับ ตอนนี้ก็ใกล้แล้วนะ เหลือประมาณอีก หกจุดสอง กิโลเมตร เราก็จะถึงคลังสินค้าแล้ว แต่ผมถามมาแล้วนะ ในคลังสินค้าเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ถ่ายมาให้ดูนะครับ เพราะว่ามันเป็นคลังของ ดี เอช แอล ซึ่งแน่นอนแหละเขาอะให้บริการหลากหลายลูกค้า มันไม่ใช่แค่ Omoda แบรนด์เดียว ก็เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังอีกทีนึงแล้วกันว่าการจัดการอะไหล่โครงคลังของเขาเนี่ย แล้วก็เรื่องของชิ้นส่วนการสต็อกเนี่ยจะเท่าไหร่ เดี๋ยวผมถามมาให้อีกทีแล้วกันว่าจะเท่าไหร่ อ่ะโอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ใกล้ถึงจุดหมายปลายทางแล้ว จากระยะทางที่เราวิ่งมาเนี่ยประมาณ สามสิบ กิโลเมตรเศษๆนะครับ ก็เจอสภาพถนนเนี่ยที่แตกต่างกันหลายรูปแบบที่เป็น on road นะครับ ก็เป็นถนนที่เรียบ รวมไปถึงถนนที่เป็นมีการลอยปะถนน เอาง่ายๆว่าถนนบางนาตราดอะหลายคนน่าจะรู้อยู่แล้วแหละว่าสภาพถนนเป็นยังไง รถยนต์ไฟฟ้าคันนี้ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีครับ ช่วงล่างของเขาเนี่ยมันมีทั้งความนุ่ม แต่มันไม่ได้นุ่มย้วยนะ คือมันนุ่มหนึบอะครับ คือไม่ได้รู้สึกว่าตึงตังเวลาใช้งานบนถนนแบบที่มันมีรอยปะถนนนะถือว่าทำได้ค่อนข้างดี บวกกับความเงียบของภายในห้องโดยสารเนี่ยผมค่อนข้างชอบนะ เรื่องของอัตราเร่งเนี่ยโอ้ยเราไม่ต้องพูดถึงละ เพราะว่า สองร้อยเจ็ดสิบเก้า แรงม้าเนี่ยเหลือๆ แรงบิดใน สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตร ตอนนี้ผมว่าขับสบายอ่ะคือโหมด normal นะครับในในแบบ city road นะที่ผมลองขับนะครับ เพราะว่าถ้าเข้าสู่โหมดสปอร์ตเมื่อไหร่เนี่ย คือคุณแตะคันเร่งนิดนึงอะรถมันมีความแบบเนี่ยมันมีความแบบกระโดดอ่ะอ่ะมีความที่แบบว่าพยศนิดนึงอ่ะนิดนึงแต่ไม่ได้รู้สึกมากหรอกแต่พอมันเป็นโหมดอ่า normal เนี่ยมันจะนุ่มนวลมากกว่า คือพอขับรถยนต์ไฟฟ้าคันนี้พอเห็นน้ำอ่ะความรู้สึกของเราอ่ะไม่ได้อยากหลบนะ
อยากลงอยากลง
ทุกคน ใช่เห็นไหมเนี่ยผมกับพี่ก๊อฟเนี่ยความรู้สึกเดียวกันเลยพอขับอ่า Jaecoo หกคันนี้พอเราเห็นน้ำอ่ะเราไม่ได้อยากหลบนะครับ เราอยากจะลงเห็นไหมเนี่ยมันแบบอ้าวเนี่ยเราเป็นคนอย่างนี้ไง
test ลงน้ำเราก็ test มาแล้วอ่ะเออ
อ๋อเขาบอกว่าเขาเคลมไว้ที่อะไรหกสิบเซนติเมตรนะ
หกสิบเซนใช่
ลุยน้ำได้หกสิบเซนตอนนั้นนะเขาบอกว่าระดับน้ำก็ประมาณห้าสิบ ห้าสิบห้าเซนนะเขาก็แบบปล่อยให้เราลงแบบ
อืม
โอ้ยไม่รู้กี่รอบจะกี่รอบล่ะวันนั้นน่ะ ก็แสดงว่าเขามั่นใจในระดับหนึ่งแหละว่ารถเขาโอเคนะนี่เห็นไหมพอเราขับรถแบบนี้เราก็แบบไม่ได้กลัวแล้วเรื่องน้ำอ่ะเราอยากจะลงน้ำอ่ะเราไม่ได้อยากจะหลบน้ำคุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับเราสองคนก็ได้เวลาฝนตกเนี่ยมีน้ำขังเนี่ยไม่ได้อยากหลบนะอยากจะลงอยากจะลุยอะไรอย่างเงี้ยด้วยด้วยสไตล์รถของเขาอ่ะมันเป็นลุยๆเลยนะ อ่ะโอเคครับอีกประมาณสองกิโลเมตรเราก็จะถึงจุดหมายปลายทางแล้วนะครับนี่ก็เป็นภาพรวมของการทดลองขับ jaecoo หก ev บนถนนที่เป็น on road นะครับระยะทางเนี่ยที่เราขับมาเนี่ยก็ประมาณสามสิบกิโลเมตรก็ มันอาจจะไม่ได้ใช้ความเร็วมากในส่วนนั้นน่ะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวอาจจะพาไปทดลองขับอีกทีหนึ่งแล้วกันแต่ภาพรวมที่เรา รู้สึกได้เนี่ยก็คือ โอ้ <laughs> เมื่อกี้เขาแบบสาดน้ำใส่เรานะเดี๋ยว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 เถอะ ภาพรวมของรถนะครับความนุ่มนวลในการขับขี่เนี่ยทำได้ดีอัตราเร่งของรถเนี่ยทำได้ดี การยึดเกาะถนนเนี่ยเราไม่ต้องพูดถึงแล้วเพราะว่าเขาเป็นระบบขับเคลื่อนแบบสี่ล้อนะครับคือมั่นใจได้แน่ๆเพราะว่า traction ของรถเนี่ยเหมือนผมพูดไปแล้วแหละในคลิปก่อนนี้ก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว ส่วนโหมดการขับขี่เนี่ยก็มีให้เลือกทั้งหมดถึงเก้าโหมดด้วยกันในรุ่นที่เป็น ออฟโรดนะครับส่วนในรุ่นที่เป็นรุ่นเริ่มต้นในรุ่น หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยเขาจะมีโหมดการขับขี่ประมาณสี่โหมดด้วยกันก็คือ Eco Normal Sport ประมาณนั้น ซึ่งรุ่นนั้นก็ยังไม่มีรถให้เราทดสอบนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปว่ากันอีกทีหนึ่งแล้วกันส่วนตัว หลังจากที่ได้ลองในเส้นทางที่ออฟโรดในอีเวนต์ก่อนหน้านี้แล้วก็ได้มาลองเส้นทางที่เป็น on-road ในวันนี้นะก็ถือว่า ประทับใจในรถยนต์ไฟฟ้าคันนี้นะครับภาพรวมของรถเนี่ยถือว่าทำได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว ก็มีประมาณนี้ครับ ใครที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อขอทดลองขับที่โชว์รูม omoda and jaecoo ได้ทุกสาขานะครับทั่วประเทศไทยตอนนี้รถเนี่ยได้ข่าวว่ามาถึงประเทศไทยแล้วก็เตรียมพร้อมส่งมอบในช่วงเดือนตุลาคมนี้เราน่าจะเห็นรถคันจริงเนี่ยออกวิ่งบนถนนเมืองไทยแล้วนะครับ
สำหรับการบริการคลังอะไหล่นะครับ ทาง omoda and jaecoo เนี่ยนะครับ ได้จับมือเป็น partner กับ ดี เอช แอล นะครับ ซึ่งเป็นบริษัทด้านโลจิสติกอันดับต้นๆของโลกเลย โดยคลังอะไหล่นี้นะครับ ตั้งอยู่ที่ ดี เอช แอล บางนาโลจิสติกแคมปัสนะครับ ในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการ พื้นที่การเก็บอะไหล่นะครับ มีขนาดมากกว่า หนึ่งพัน ตารางเมตรนะครับ โดยจะสามารถรองรับปริมาณขนส่งอะไหล่และชิ้นส่วน รถยนต์ของ omoda and jaecoo เนี่ยได้ตั้งแต่ สามพัน ถึง แปดหมื่น ชิ้นต่อเดือนนะครับ นอกจากนั้นยังสามารถปรับเปลี่ยนขยายได้ตามความต้องการเพิ่มเติมได้ในอนาคต หากมีความต้องการที่เพิ่มเติม โดยคลังอะไหล่เนี่ยจะแบ่งออกเป็น สาม ส่วนหลักก็คือ ส่วนที่เป็นอะไหล่ขนาดใหญ่ที่จะวางบนพาเลทโดยไม่ขึ้นบนชั้นวางนะครับ ส่วนชุดอะไหล่ขนาดที่ไม่ได้ใหญ่มากจะวางบนพาเลทซึ่งจะสามารถวางได้ สาม ชั้น และก็เป็นอะไหล่ที่เกี่ยวข้องกับ อี วี Storage เช่นแบตเตอรี่แรงดันสูงนะครับ ก็จะมีการแยกเก็บในพื้นที่ที่มีความปลอดภัยสูงอีกต่างหากครับ สำหรับการขนส่งนะครับ ทาง omoda and jaecoo และ ดี เอช แอล เนี่ยนะครับ ให้ข้อมูลกับผมมาอย่างนี้ว่า หากเป็นการสั่งชิ้นส่วนจากพื้นที่ในกรุงเทพมหานครและเขตปริมณฑลและถ้ามีอะไหล่อยู่ในคลังเนี่ยนะครับ ตัวอะไหล่เนี่ยจะสามารถส่งถึงมือลูกค้าได้ภายใน หนึ่ง วันนะครับ ส่วนพื้นที่ที่เป็นต่างจังหวัดเนี่ยนะครับ อะไหล่ก็จะส่งถึงภายในไม่เกิน สาม วันครับ นอกจากนั้น omoda and jaecoo ยังสามารถติดตามสถานะคงคลังได้แบบเรียลไทม์และสามารถใช้ระบบที่เชื่อมโยงถึงกัน สั่งสินค้าเข้ามาเติมในคลัง ซึ่งสามารถใช้ข้อมูลตรงนี้นะครับ คาดการณ์ความต้องการ และสั่งสินค้าคงคลังเพื่อให้มีอะไหล่ถูกต้อง และเพียงพอกับลูกค้าเสมอ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการใช้เทคโนโลยีเข้ามาผสมผสานในการจัดการอะไหล่ให้มีความพร้อมอยู่ตลอดเวลานั่นเองครับสำหรับใครที่สนใจทดลองขับทั้ง omoda ซี ไฟว์ อี วี และ jaecoo หก ev ที่เรานำมาขับในวันนี้นะครับ สามารถติดต่อตัวแทนจำหน่ายของ omoda and jaecoo ทั้งหมด ยี่สิบสี่ แห่งทั่วประเทศ เพื่อเข้าไปขอทดลองขับไม่ว่าจะเป็นตัว ซี ไฟว์ อี วี หรือว่า jaecoo หก ev นั่นเองครับ